สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเลือก kinetix 5500 นะครับ เราก็จะใช้ manual ตัวเดิมนะครับ เราก็เข้า Google เลยนะครับ เลือก motion นะครับ selection นะครับ Guide Rockwell นะครับ มาที่ไดอะแกรมตัดสินใจนะครับ ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดคุณเลือกเป็น Integrate Motion นะครับ แล้วก็ใช้หลายแกนนะครับ แล้วก็ Low Power นะ เราก็จะใช้เป็น 5500 นะครับ 5500 ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเจ้า kinetix 5500 เนี่ยครับ ก็ทำได้ทั้งแบบ Single Phase นะครับ 3 เฟสนะครับ ทั้ง 3 เฟส 220 แล้วก็ 3 เฟส 380 นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ 0.2 กิโลวัตต์นะครับ จนถึง 14 กิโลวัตต์นะครับเจ้าได 5500 เนี่ย ถูกพัฒนามาพร้อมกับมอเตอร์ VPL นะครับ VPL Series นะครับ VPL Series เนี่ยปกติเนี่ย servo motor ครับ มันจะเป็นสัญญาณ encoder มาเนี่ย มันจะเป็นอนาล็อกนะครับ แต่เจ้า VP motor เนี่ย มันสัญญาณ encoder เนี่ย มันจะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ก็คือมันถูกพัฒนามาพร้อมกับเจ้า 5500 ทีนี้มันเป็นดิจิตอลแล้วมันดีกว่ายังไงครับ มันก็จะเดินสายรวมกับสาย power ได้นะครับ ไม่ถูกสัญญาณ power รบกวนนะครับ มันก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า single cable นะครับ เดินมาหาเจ้าตัวไดนะครับ จากมอเตอร์เดินมาหาไดเนี่ยใช้สายเส้นเดียวนะครับ มันยังคงมี feedback อยู่ครับ มันจะมี encoder อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นแค่เหลือแค่ 2 เส้นนะครับ เป็น digital signal นะครับ โอเค ถ้าเกิดอยากจะใช้ 5500 กับ MPL Motor ครับ ซึ่งเจ้า MPL Motor เนี่ยสัญญาณมันยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับ เราก็จะต้องซื้อตัวแปลงสัญญาณนะครับ ให้แปลงจากดิจิตอลเป็นแปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ เพื่อที่จะได้ทำให้เจ้า 5500 เนี่ยคู่กับ MPL ได้นะครับ โอเค ได 5500 นะครับ ก็จะมีรุ่นที่เป็น Safety Hardwire นะครับ กับ Safety ผ่าน Ethernet นะครับ ก็จะมีเฟรม 03 นะครับ 08 15 25 40 แล้วก็ 70 เนี่ยใหญ่สุดแล้วนะครับ กิโลวัตต์ก็ตามนี้นะครับ มีทั้ง 2 กิโลวัตต์นะครับ ไม่ใช่ 2 กิโลวัตต์ 0.2 กิโลวัตต์นะครับ 0.3 0.6 นะครับ ได้หมดนะครับ Max Frame 8 ได้ที่ 1.6 กิโลวัตต์นะครับ Max Frame 15 ก็จะได้ที่ 3.2 นะครับ Max 25 ก็ได้ 5.1 นะครับ Max 40 ก็ 8.3 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ Max 7 นะครับ ก็จะได้ 14 กิโลวัตต์นะครับ ส่วนไฟเป็น single phase หรือ 3 เฟสก็ลองดูกันนะครับ มันก็จะมีเฟรม 1 เฟรม 2 เฟรม 3 นะครับ โอเค เขาก็มีวิธีออกแบบเบื้องต้นมาให้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ Drive นะครับ Front View นะครับ อันนี้เป็น Top View นะครับ ตัวนี้เป็น Supply 24 โวลต์นะครับ เอาไว้เลี้ยง Control Board ของตัว Drive นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น 3 เฟสนะครับ เป็นไฟ AC เอามาให้ Drive แปลงเป็น DC bus แล้วก็ Drive ค่อยจับเอาจาก DC bus เนี่ย เข้าไปเลี้ยงมอเตอร์อีกทีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น R brake นะครับ ตรงนี้เป็น capacitor นะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ในกรณีที่มีหลายตัวนะครับ เราสามารถแชร์ AC DC bus ได้นะครับ อันนี้ในตัวอย่างเมื่อกี้คือ Single นะครับ Single Axis นะครับ ตัวเดียวนะครับ Single Axis ตัวนี้ไม่ต้องซื้อ power supply นะครับ ใช้ตัวเดียวสามารถ ต่อมาถ้าเกิดเรามีหลายแกนนะครับ แล้วเราอยากจะดีไซน์เป็น System นะครับ เราสามารถต่อชิดกันเป็นแผงแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถแชร์ bus ข้างบนได้นะครับ ทั้ง AC bus แล้วก็ DC bus นะครับ สามารถแชร์ bus ได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีโมดูล capacitor นะครับ เจ้า kinetix 5500 เนี่ยมันไม่มี regen นะครับ มันไม่มี regen มันไม่ช่วงเวลาที่มอเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันเบรกนะครับ มันก็จะคายพลังงานกลับคืนสู่ drive นะครับ แต่ว่า drive servo drive บางรุ่นเนี่ยมันสามารถทำ regen ได้ ก็คือสามารถเอาพลังงานนี้จ่ายกลับคืนการไฟฟ้าได้ ก็จะช่วยในเรื่องenergy saving นะครับสำหรับตัว 5500 เนี่ย ถ้าจะทำ energy saving เนี่ย ก็คือต้องติด capacitor เข้าไป 1 ตัวนะครับ ก็คือเวลามันแทนที่เราจะเอากระแสไป burn ที่ R brake นะครับ เราก็มาเก็บที่ capacitor แทนนะครับ แต่ว่าถ้า capacitor มันเต็มเนี่ย มันก็ burn ทิ้งนะครับ มันก็ burn ทิ้งนะครับ มันจะไม่ regen นะครับ ตัวนี้มันก็จะแชร์ได้ 3 อันนะครับ มันก็จะมีแชร์ AC แชร์ DC แล้วก็แชร์ 24 โวลต์ supply นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น supply AC นะครับ ตัวนี้เป็น DC bus หลังจากที่ AC generate เป็น DC แล้วเนี่ย เราสามารถเอา DC bus เนี่ยแชร์ให้ตัวเพื่อนได้นะครับ เพราะว่าเวลามอเตอร์มันคายกลับมา มันจะคายเป็น DC นะครับ เราก็จะสามารถเอา DC ตัวนี้ไปแชร์กับไดตัวอื่นได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น 24 โวลต์ ตัวนี้เป็นแชร์เพื่อเลี้ยงบอร์ด control ของตัว drive นะครับ อันนี้เป็น detail ของการดีไซน์เป็นแบบหมู่นะครับ ว่ามันต้องดีไซน์อะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแบบดีไซน์หมู่เดี๋ยวคลิปวิดีโอตัวนี้เราแบบซิงเกิลก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป advance กันนะครับ มาดูบ้างนะครับว่า drive ต้องการอะไรบ้างนะครับ ตัวที่ 1 ก็เป็น drive นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเขี้ยว 2 อันเนี่ยครับ ไอตัวนี้เอาไว้ต่อ feedback นะครับ มันจะเป็นแค่ 2 อันนะครับ มันจะมากับพร้อมแจ็คตัวนี้นะครับ 2198 kit con DSL เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าซื้อ 5,500 เนี่ย มันจะแถมมาเลยนะครับ มันจะแถมมากับ 5,500 เลยนะครับ เอาไว้ใส่กับ VPL motor นะครับ มันจะเป็นสาย 2 เส้นมีบวกกับลบนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมาถ้าเกิดเป็น MPL Series เนี่ย MPL Series เนี่ย มันจะมีมากกว่า 1 เส้นนะครับ เราก็เลยต้องซื้อตัวแปลงนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ 2198-H2DCK นะครับ Converter Kit นะครับ ตัวนี้เขา Rockwell เขาจะเรียกนิยมเรียกกันว่า low profile นะครับ ก็คือตัวนี้จะแปลงจากดิจิตอลเนี่ยแปลงโทษครับ แปลงจากอนาล็อกเนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะเป็น 2 ขั้วอย่างเงี้ยเสียบเข้าไปที่ตัวไดได้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ MP Series ก็ต้องซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่ามันใช้งานคู่กับมอเตอร์อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ใช้มอเตอร์อะไรแล้วก็ใช้สายแบบไหนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเราซื้อกันเยอะๆ ที่ทางผมขายกันเยอะๆ ก็จะใช้กับ VP Series นะครับ ใช้เป็น Single Cable นะครับ กับ MP Series ก็ยังต้องเป็น 2 เส้นอยู่นะครับ MP Series นะครับ ก็เป็น MPL นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราใช้กัน แต่มอเตอร์รุ่นอื่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็น MP Series กับ VP Series นะครับ ในกรณีที่ต้องการencoder ตัวอื่นมาเป็น reference นะครับ สามารถใช้โมดูลตัวนี้ได้นะครับ แปลงจาก encoder digital แปลงจาก hardwire ครับ เป็น Ethernet นะครับ แล้วก็เอาสายลิงก์ Ethernet เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับทำเป็น ทำเป็นสัญญาณทำเป็น encoder ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เอาไว้ทำเป็น reference ให้ servo ได้ นะครับ หรืออาจจะใช้เป็น encoder SIP motion นะครับ ก็เป็น 842E-CM นะครับ เป็น integrate encoder motion นะครับ เวลาทำโปรแกรมมันก็จะเห็นเหมือน servo ตัวหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ต่อได้ทั้ง linear star ring นะครับ ดีไซน์ได้หมดใช้กับ Safety PLC ก็ได้นะครับ ก็จะมีรุ่นที่มันเป็น Safety ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ต้องใช้ฮาร์ดไวร์นะครับ โอเค อันนี้มันก็จะมาบอกนะครับ ก็อย่างที่ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็น kinetix 5001 เนี่ย ก็จะเห็นว่า TLP Motor นะครับ วิธีเลือกเนี่ย มันก็จะบอกนะครับ VLP คือชื่อรุ่นมอเตอร์ครับ VPL นะครับ เป็นชื่อรุ่นมอเตอร์นะครับ ขีด A A คือ 200 โวลต์ครับ เป็น 3 เฟส 200 โวลต์นะครับ มอเตอร์ เป็น 3 เฟส 200 โวลต์ แต่ว่า supply เนี่ย แต่ว่าตัว drive เนี่ยมันรับได้หมดเลยนะครับ VPL ขีด A นะครับ เป็น 200 โวลต์นะครับ แล้ว part ตรงนี้มันยังสั่งซื้อไม่ได้นะครับ มันต้องตามท้ายด้วยว่า encoder ที่ติดตัวมอเตอร์ตัวนี้คืออะไรนะครับ แต่ว่าไอตัว VPL ตัวเนี้ยมันสามารถบอกสเปคเรื่องความเร็วรอบได้นะครับ เรื่อง torque ได้ เรื่องกระแสได้ เรื่องกิโลวัตต์ได้นะครับ แล้วก็ มันก็สามารถ ขับได้ด้วย drive 2ตัวนะครับ เขาก็บอกสเปคให้นะครับว่า drive แต่ละตัวเนี่ยมัน กิน สามารถจ่ายแอมป์สูงสุดได้เท่าไหร่ แล้วก็จ่าย torque peak สูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ อย่างมอเตอร์ตัวนี้เนี่ย ถ้าใช้ drive ต่างกันเนี่ย มันต่างนิวตันเมตร continue นิวตันเนี่ยมันได้เท่ากัน แต่ว่าเวลามันอัด load ที่หนักๆเนี่ยมันอัดได้ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้มันอัด load peak load ได้สูงกว่านะครับ เราอยากได้ตัวไหนเราก็เช็คเอานะครับ ว่าเราจะเอากี่รอบนะครับ กี่นิวตัน กี่แอมป์หรือกี่กิโลวัตต์นะครับ คู่กับ drive ตัวไหนนะครับ ต่อมาเป็น VP Series 3 400 โวลต์นะครับ ก็จะเป็น VPL ขีด B นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก frame นะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ย มันอยากได้เท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็เป็น อันนี้ก็ยังเป็น VP Series อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น VP Series แต่เป็น VPF นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับ ผมขอข้ามไป มันมี VPH ด้วยนะครับ ซีรีส์ย่อยมันมีอีกนะครับ มันค่อนข้างเยอะนะครับ ไอตัวพวก MP กับ VP Series เนี่ยนะครับ แต่เราก็มาเช็คได้จากตารางตรงนี้นะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้คู่กับไดตัวไหนได้นะครับ ต่อมาเป็น MP Series ครับ ก็ MPL นะครับขีด A นะครับ ก็เป็น 200 โวลต์นะครับ ใช้กับไดตัวไหนได้บ้าง speed torque กิโลวัตต์นะครับ เป็นต่อไปเป็น MPM Series นะครับ ก็ MPL ขีด A นะครับ มีทั้งแบบ 200 โวลต์แล้วก็แบบ 400 โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็น MPF นะครับ MPF นี่คือ Food Grade นะครับ เอาไว้ในร้านอุตสาหกรรมอาหารนะครับ Food Grade MPS ก็ Stainless ครับ ก็ไว้ไล่อุตสาหกรรมอาหารเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครสั่งเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมบ้านเราก็จะเป็น MPL หรือจะ MPM นะครับ อันนี้เป็น Linear Motor นะครับ ก็สามารถขับได้เหมือนกันนะครับ เจ้า kinetix 5500 เนี่ย ต้องคู่กับ PLC Rockwell เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถทำ programming บนตัวมันเองได้นะครับ โปรแกรมทั้งหมดของมันเนี่ย พารามิเตอร์ทั้งหมดของมันเนี่ย อยู่บน PLC Rockwell นะครับ ถ้าไม่ใช้ PLC Rockwell ทำงานไม่ได้นะครับ ไม่สามารถใช้ฮาร์ดไวร์แล้วก็แบบ manual อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ ต้องผ่าน Studio 5000 เท่านั้นนะครับ Studio 5000 เท่านั้น โอเค เจ้า kinetix 5500 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิด manual เล่มนี้ไม่จุใจนะครับ เหมือนเดิมครับ เราสามารถเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ kinetix นะครับ 5500 Design นะครับ ไกด์นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น manual ฉบับเต็มนะครับ ของ kinetix 5500 นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็มี drive นะครับ มี capacitor มี motor มีสายนะครับ แล้วก็มีตัว power bus นะครับ เอาไว้ช่วยในเรื่องลดการ wiring แล้วก็ design system ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ manual เล่มเมื่อกี้นะครับ เขาก็สอนดีไซน์เป็นแบบหลายๆแกนนะครับ อันนี้เขาก็สอนตัวใน manual เล่มนี้จะดีไซน์เรื่องเป็น system เนี่ยจะละเอียดกว่านะครับ ในตัวอย่างนี้ก็เป็นแชร์ AC นะครับแชร์ AC นะครับเขาก็จะบอกว่าแชร์ต้องแชร์ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็แชร์ 24 โวลต์ supply เนี่ยต้องแชร์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสายนะครับว่าสายนี่มันมีแบบไหนบ้างนะครับ ตรงนี้มันก็สรุปให้นะครับว่า VP Series เนี่ยต้องใช้สายตัวไหนบ้างนะครับทาง ตัวนี้ก็จะเป็น Single Cable นะครับ Single Cable ตัวพวก VP Series เนี่ยก็คือเลือกสายทีเดียวจบเลยนะครับ นี่เขาก็สรุปให้อีกทีนะครับว่า VP เนี่ยต้องใช้มอเตอร์ตัวไหนบ้างนะครับ VPA VPL-A VPL-B นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟ torque นะครับ เอาไว้เช็คได้นะครับว่า มอเตอร์จะให้ torque ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ต่อไปก็เป็น VPL-B นะครับ เขาก็ บอกนะครับว่า เราต้องใช้สายตัวไหนบ้างนะครับ สายตัวนี้ก็จะมีขนาดสายด้วยนะครับ ตรงนี้ 18 14 10 เนี่ยคือ AWG นะครับ ขนาดของทองแดงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสาย power ร่วมกับ feedback นะ มันมาเป็นเส้นเดียวนะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีขนาดไซส์บอกว่ามอเตอร์เฟรมนี้ต้องใช้กี่ AWG นะครับ มีทั้ง 18 14 แล้วก็ใหญ่สุดก็เป็น 10 AWG นะครับ ใหญ่สุด อันนี้ก็เป็น VPL-B นะครับสำหรับ 400 โวลต์ อันนี้ก็ VPF นะครับ ต่อไปก็ VPH นะครับ ต่อไปก็ MP นะครับ ต่อไปก็เป็น MP Series นะครับว่า MP Series เนี่ย ต้องใช้เคเบิลตัวไหนนะครับ sizing เท่าไหร่นะครับ เจ้า MP Series ก็ต้องเลือกทั้งสาย power นะครับ แล้วก็สาย feedback นะครับ โอเค ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มันเหลือแต่กราฟแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลอง example ให้ดู สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ว่าเลือก drive คู่กับ MP Series เนี่ยต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ VP Series เนี่ยต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะใช้ซอฟต์แวร์เดิมนะครับ ก็ PowerSoft ครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ Rockwell นะครับ ผมจะคู่เลือก VPL Series ก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเลือกมอเตอร์ก่อนนะครับ เป็น 5001 เลยนะครับ เลือกมอเตอร์ก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัว 3 เฟสแล้วกันนะครับ เป็น VPL-B นะครับ แล้วผมก็จะใช้ตัว 1 กิโลวัตต์แล้วกันนะครับ ผมก็จะมาเปิดตารางก่อนนะครับ ว่า เจ้า VPL-B นี่เป็นยังไงนะครับ โอเค ผมก็มาดูกิโลวัตต์นะครับ VPL ขีด B 1 กิโลวัตต์นะครับ 1 กิโลวัตต์มันไม่มีเป๊ะๆนะครับ มันก็จะเป็น 1 1.14 เลยกับ 1.12 นะครับ งั้นผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ VPL ขีด B นะครับ 100 นะครับ ทีนี้เราต้องมาเช็คไอ้ค่าความเร็วรอบกิโลวัตต์ในนี้นะครับ เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ Proposal Work อะครับ มันไม่บอกนะครับ มันเป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะครับ วิธีเลือกมอเตอร์นะครับ มันก็จะถามว่าเลือกมอเตอร์รุ่นไหน เราก็บอกไปว่าเอา VPL นะครับ voltage ถ้าเราจะเอาขีด A ก็เลือก 240 นะครับ ขีด B เป็น 480 นะครับ เราก็บอกว่าเราอยากได้ขีด B นะครับ มันก็จะถามว่าเฟรมอะไรนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเฟรม 100 นะครับ 102E นะครับ 102E Speed rate เท่าไหร่นะครับ Feedback เอาเป็นอะไรนะครับ อันนี้เราก็คือต้องเลือก encoder นะครับ ว่าเราจะเอาเป็น single turn หรือ multi turn นะครับ ส่วนนี้เป็น encoder safety นะครับ เราก็เลือกเป็น multi turn ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก shift key นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวบอกว่ามีลิ่มหรือไม่มีลิ่มนะครับ ถ้าเลือก shift key ก็คือมีลิ่มนะครับ ถ้า keyless shift นะครับ ก็คือไม่มีลิ่มนะครับ ซึ่งลิ่มตัวนี้สามารถถ้าไม่ใช้เนี่ยสามารถต่อออกได้ที่หลังนะครับ มันก็จะถามว่าจะเอาเบรกไหมนะครับ เบรกของ Servo Motor Rockwell ทุกตัวเป็น 24 โวลต์เสมอนะครับ ก็โดยปกติแล้วเราก็จะไม่เอาเบรกนะครับ Factory Setting นะครับ ก็เอา Factory Seal นะครับ ไอตัวนี้คือตัว Seal Motor นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าถ้าเกิดให้มัน seal เนี่ย มันจะได้ถึง IP66 นะครับ แต่ตัวปกติเราก็จะใช้ standard กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มอเตอร์ที่เราอยากได้ก็คือ VPL ขีด B1002E ขีด P PJ12AA นะครับ ก็คือไอ้ข้างหน้านี่ก็คือบอกขนาดเฟรมนะครับ ไอ้ตรงนี้บอก encoder นะครับว่า encoder type อะไรนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย 2 ก็คือไม่มีเบรกนะครับ ถ้าเกิดมีเบรกมันจะลงท้ายด้วย 4 นะครับ ลงท้ายด้วย 4 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต้องเลือกสาย power นะครับ เลือกมอเตอร์ได้เราก็จะเลือกสายได้นะครับ เราก็บอกว่าเราใช้เป็น DF นะครับ คู่กับ 5500 นะครับ มันก็จะเลือกขนาดสายมาให้นะครับ ซอฟต์แวร์มันก็จะช่วยนะครับ เลือกเป็น standard นะครับ ก็คือสาย standard กับสาย flex นะครับ ก็คือสาย standard เนี่ยจะงอได้น้อยกว่าสาย flex นะครับ สาย flex ก็จะเหมาะกับพวกแอปพลิเคชันที่มอเตอร์ต้องขยับนะครับ อันนี้มอเตอร์จะอยู่กับที่นะครับ อันนี้มอเตอร์ขยับนะครับ ส่วนอันนี้ Cable Type นะครับ ก็ มันถามว่าจะเอาเบรกไหมนะครับ เราเป็นมอเตอร์ไม่มีเบรกนะ เราจะใช้สายเส้นนี้ก็ได้นะครับ ใช้สายเส้นนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสายเส้นนี้มันจะแพงกว่าเส้นนี้นะครับ เพราะว่ามีสายเบรกเพิ่มอีก2เส้นนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเลือกเป็น Single Power and Feedback ที่ไม่มีเบรกนะครับ ส่วนความยาวเราก็สามารถออเดอร์ได้นะครับผมก็แนะนำเป็น 5 เมตรไปแล้วกันนะครับ กด accept นะครับ กด accept นะครับ อันนี้ก็คือสาย อันนี้ก็คือมอเตอร์นะครับ servo motor พร้อมกับสาย single cable นะครับ ต่อไปเราจะเลือก drive บ้างนะครับ drive ก็จะเป็น kinetix 5500 นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า ใช้กับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่ามอเตอร์ตัวที่เราเลือกเนี่ยใช้กับ drive คู่ตัวไหนได้นะครับ เราก็สามารถใช้ได้ทั้ง drive ตัว H008 แล้วก็ H015 นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอา peak torque เท่าไหร่นะครับมันก็จะได้ 6 กับ 7 นิวตันนะครับผมก็เลือกเป็นตัวธรรมดาแล้วกันนะครับ ผมก็เลือกเป็น H008 นะครับ Safety ก็ใช้เป็น Hardwire ธรรมดานะครับ มันก็จะเป็น ERS นะครับ ถ้าเป็น Ethernet Safety มันจะเป็น ERS 2 นะครับ ตัวนี้มันต้องใช้คู่กับ PLC Safety ด้วยนะครับ PVP Motor เราเลือกไปแล้วนะครับ Accessory นะครับสำหรับตัวนี้เราก็ใช้แค่ EMC Filter นะครับ 8 แอมป์ก็พอนะครับ ก็ สำหรับVPL Motor นะครับ พร้อมสายพร้อม Drive นะครับ พร้อมกับฟิลเตอร์นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 180,000 นะครับ ประมาณ 180,000 นะครับ 180,000 อันนี้ต้องใช้กับ PLC Rockwell เท่านั้นนะครับ ผมขอย้ำนะครับ แล้วก็ต้องเป็นรุ่นที่สามารถทำ Zip Motion ได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น PLC รุ่นที่มันไม่สามารถทำ Zip Motion ได้เนี่ย มันก็ไม่สามารถสั่งงาน Servo Motor ตัวนี้ได้นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ผมจะเลือกกับ MP Series นะครับ ว่า MP Series เนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้ MP Series นะครับ ทีนี้ผมอยากใช้เป็น 1 กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องมาหามอเตอร์ก่อนนะครับว่า 1 กิโลวัตต์เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ MPL เนี่ย 1 กิโลวัตต์มันมีเล็กสุดเป็น 1.5 เลยนะครับ เป็น 1.5 กิโลวัตต์เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ฉะนั้นผมจะใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ MPL-B320P นะครับ ผมก็เลือกเป็น MP Series นะครับ voltage ก็ 480 นะครับ ขีด B นะครับ 3 นะครับ 20 320P นะครับ Feedback เราก็จะเลือก encoder ได้นะครับ ว่าเราจะเอา receiver single turn multi turn นะครับ หรือ 2,000 line นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกเป็น multi turn ให้นะครับ Shift key นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะเอาริมหรือเปล่านะครับ ถ้าจะเอาก็กดเลือก shift key นะครับ เบรก 24 โวลต์เอาไหมนะครับ ก็ปกติก็ไม่นะครับ จะเลือกให้เป็นไม่มีนะครับ power cable นะครับเลือกมอเตอร์ได้ก็จะเลือกเคเบิลได้นะครับ ผมก็บอกว่าเป็น power only นะครับ สายเฟกก็เลือกเป็น standard นะครับ แล้วก็ขนาดสายก็เป็น 5 เมตรนะครับ กด accept ไปนะครับ ซอฟต์แวร์มันก็จะเลือกมาให้นะครับว่าเป็น 16 AWG นะครับ ต่อไปก็เป็น Speed Text นะครับ ไม่ใช่ครับ โทษทีครับ ต่อไปก็เป็นสาย feedback นะครับ เราก็เลือกเป็น Flying Lead นะครับ เราต้องเลือกเป็น Flying Lead นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็น Standard นะครับ เหตุที่ว่าเราต้องเป็น Flying Lead เพราะว่าไอตัวมอเตอร์ MP Series นะครับ มันเป็น Analog นะครับ Encoder มันเป็น Analog เราต้องแปลงเป็นดิจิตอลนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องซื้อเคเบิล 5 เมตรด้วยนะครับ Accept ไปนะครับ เสร็จแล้วกด accept ไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้มอเตอร์นะครับ ได้มอเตอร์กับได้สาย power แล้วก็สาย feedback นะครับ ต่อไปก็จะเป็น drive นะครับ เราก็พิมพ์ไป 2198 นะครับ เลือกที่ 5,500 นะครับ กลับมาที่ manual ครับ มันต้องใช้คู่กับ drive 15 นะครับ โอเค เราก็จะเลือก drive 15 กันนะครับ เราก็เลือก rating ครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็น hardwire นะครับ มอเตอร์ก็คือเราเลือกไปแล้วนะครับ เราไม่ต้องเลือกอีกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกฟิลเตอร์นะครับ เราก็ต้องเลือกเป็น 20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องซื้อตัวนี้ครับ Hyperface to DSL Feedback นะครับ ก็คือไอ encoder ของ IMP Series เนี่ยมันเป็น Hyperface นะครับ เราต้องแปลงให้มันเป็น DSL นะครับ ก็คือ Digital นะครับ ก็คือต้องซื้อตัวนี้ด้วยนะครับ กด accept ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็มอเตอร์ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ คู่กับ 5,500 ซีรีส์นะครับ ก็คือ MPL 1.5 กิโลวัตต์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 129,000 นะครับ 129,000 นะครับ ราคาโดยประมาณนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ เป็นราคาของปี 2021 นะครับ ปี 2021 นะครับ ลองติดต่อเซลล์โซนิกได้นะครับ สำหรับลูกค้าเก่านะครับ สำหรับลูกค้าเก่านะครับ สามารถขอใบเสนอราคาได้กับเซลล์โซนิกที่ดูแลท่านได้อยู่ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วสนใจจะสั่งซื้อสินค้านะครับ ให้ add เข้าไปที่ Line ID นะครับ @ นะครับ Sonic eShop นะครับ Sonic eShop ติดกันเลยนะครับ ไม่มีวรรคไม่มีขีดอะไรนะครับ ก็สามารถขอราคาได้เลยนะครับ ส่วน part number เนี่ยเดี๋ยวผมจะก๊อปไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สามารถก๊อป part ตัวนี้ส่งไปให้เซลล์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เซลล์เขาเสนอราคานะครับ ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็มีของในสต็อกหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ